หลวงตาถอดใจเลย เหนื่อยใจเนาะหลวงตา เหนื่อยใจแทนน้องเนาะ ไม่แทนที่มันจะดีไปเลยไง กลับมาทรุดลงอีกเนี่ย สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่พี้เด้อพี่น้องเอ้ย ท่าด่านเนาะ ท่าด่านหรือว่าสะพานมิตรภาพ ขัวมิตรภาพไทยลาวเนาะ หยังวะ คือแก้มสีไข่ๆ เบ่งๆ บ่ สะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะ แห่งที่ 2 นั่นแหละ มื้อนี้ก็มารับหลวงตาพี่น้องเอ้ยเนาะ หลวงตาทางฝั่งไทย ป่ะพี่น้องเอ้ย บ่ระยะห่าง เป็นไงหลวงตา เงียบสงบดีไหม ชอบไหมบรรยากาศอย่างนี้
น้องไม่สมควรมาอยู่ตรงนี้
โอ้ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วเศร้าใจหลวงตา
ครับ น้องไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มี ก็ดู
โอ้ นี่ผ้ากระจาดนี่จะเอามาทำมันห้องให้น้องนั่นหรือเปล่า ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย
ก็บ่าวลาวมา บ่าวลาวมาทำอะไรให้ไม่รู้เมื่อ
ช่างยังไม่ว่างเนาะ
เมื่อวานน่ะ เขาเอาอะไรมาทำกินอยู่ตรงนี้ บ่าวเวียด บ่าวเวียด
โอ้ ก็เอามาทำกิน
สงสัยเป็นแฟนบ่าวเวียดหรือไง ที่ไปกระโดดถีบอะไรอยู่ตรง
ตรงไหน
ไม่รู้ มันจะมีตัวแมลงอะไรขึ้นเหรอ เขาก็ไปกระถีบตรง
โอ้ แมลง แมงแคงจิกหรือเปล่า แมลงแคงจิก
โอ้ อาจจะใช่นะ อาจจะใช่ อาจจะใช่ หลวงตาก็บอก โอ้ มาเห็นแล้วยิ่ง แล้วก็อีกอย่างก็ มันอันตรายแบบนี้นะ น้องเป็นผู้หญิง หนังกังฟู
แดดอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดีเนาะ ครั้งแรกเด้ที่ว่าหลวงตาเพิ่นได้มาฮอดจอดถึง มาหา มาเยี่ยมยามน้องสุดใจพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นครั้งแรก เพราะว่าเพิ่นนี่ หลวงตานี่เพิ่นเคยให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะ ครั้งหนึ่งเนาะ เคยนำเงินเข้ามามอบให้น้องเขาละ จำนวนเงินก็ 5,000 โอ้ แล้วแหละบ่ลุง แล้วแหละแม่นบ่ ห้องนอนห้องหยังน่ะแล้วเบิดแล้ว อันนี้มันเหลือซะบ่ ผ้ากระจาดนี่ ผ้าไม้เหียนี่มันเหลือบ่ อ๋อ หรือว่ามัน เขาแอ้มมาแต่ทางนี้บ่ ช่างนะ เทิงหัวบ่ทันได้แอ้ม เออ <coughs> นึกว่าช่างโป้ บ่ฮ้อนบ่อยู่เทิงน่ะ น้องลงมาได้อยู่บ่ เดี๋ยวผมไปดูก่อน ไหวอยู่บ่ลงมาได้อยู่บ่ สิบ่ฮ้อนแดดโพดบ่ นี่นะบอนอยู่น้องก็ได้ อันนี้จะเป็นครั้งที่สองได้ที่ว่าเฮาถ่าย บอนอยู่หรือว่าห้องที่น้องอยู่นั่นแหละ พาอันนี้ก็แอมแต่ กะโหลกทาสีอันนี้แหละกันมอด เรียกว่าสีใหม่เนาะ ข้างหน้าก็ พาผู้ปึ้งๆอยู่ อิหยังในลังนี่น้ำแข็งบ่
แม่น แช่ยา
แช่ยา ใช้ที่นงที่นอนได้ซะ
คือขึ้นไปไว้เทิงก่อนเพราะว่าม้างเด้
โอ
ม้างฮื้อเฮือนเด้
้ ในตอนนี้นะน้องนอนอยู่นี่แม่นบ่
โดย
นอนต่อเสื่อนี่
นอนตรงนี้ค่ะ ครับ
เอ้า
บาต้าที่เพิ่นมาเฮ็ดเมื่อวาน
ล็อกบ่ได้บ่นี่ข้างในล็อกบ่ได้บ่ ล็อกได้อยู่นี่บ่ได้ใส่กลอนเนาะ น้องว่าลองเบิ่งว่าซั่นจักสิไหวบ่ไหว ตากะ มืดลงเพราะว่าเว้าไปละบาดนะ
มืดลง มันก็เจ็บบางครั้งมันก็ยังเจ็บนำ
เจ็บตานะ
โดย
เบิ่ง มันมีแห้งบ่นี่ ดันประตูเข้าใส่มันยังบ่ได้เลย
ทางนี้ เขาบ่าวตาบ่าวเวียดเป็นคนมาเฮ็ดให้วัน
อ๋อ สร้างนะมันบ่ว่างจักเทื่อบ่
สร้างนั่นเพิ่นก็ เพิ่นว่างแต่ช่วงแลงบางเทื่อก็บ่ฮอดชั่วโมงเพิ่นลงมา
แล้วก็เลยบ่ได้หยัง
เพิ่นก็เลยช้าเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้
แม่นบ่ว่างเลยเพราะว่าสร้างนะมันงานมัน บ่แล้วจักเทื่ออยู่พุ
อ้ายว่าเป็นจั่งใดงามอยู่บ่
ก็ใช้ได้อยู่
น้องว่างามเด้อนี่ ฝีมือบ่าวตากับบ่าวเวียดบ่ธรรมดาเด้อนี่
แม่น
เป็นช่างได้เลยนี่
ใช้ข้าวไม้เสร็จมาใช้ก็คือมีเครื่องมือหรือว่าเขาซอยมาต่างหากบ่
เพิ่น ส่วนไม้นี่บ่เพิ่นซื้อมาเด้
อ๋อซื้อไม้แบบนี้มาเลยเนาะ
โดย
แม่นๆๆไม้แนบ คือบ่ให้เขาเฮ็ดให้เบิดเลยซะ
น้ำลงน้อย
เพิ่นว่าส่วน
วิ่งไปกันใหญ่แล้ว บ่เรา หลวงตาตามทุกคลิปเลยนะ เคยได้ดู หลวงไอ้บ่าวลาวเคยได้เอารูปหลวงตาให้ดูบ้างไหม
เห็นหน้าเพิ่นชัดเจนอยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่
ตอนนี้เด้เห็นอ้ายชัดเจนอยู่
ตอนนี้บ่
แม่น
ก็เห็นพออุ้มทุ่ม
เอาแหละเมื่อก่อนเห็นชัดเจนแม่นบ่
เมื่อก่อนน่ะเห็นกว่านี้เด้
อ๋อ
ตอนนี้มันมืดลง
พอลงนั้นตัดออกเด้อเดี๋ยวหลวงตาให้เขาดู เห็นไหม
หลวงตาถอดใจเลย เหนื่อยใจเนาะหลวงตา เหนื่อยใจแทนน้องเนาะ ไม่แทนที่มันจะดีไปเลยไง กลับมาทรุดลงอีกเนี่ย แล้วยิ่งเขาบอกว่าใช้ตังค์อีก 4-5 หมื่นนะ แสบตาบ่นี่จังหลับตา
เหลื่อม
เหลื่อมตา
ใส่แว่นลูกใส่แว่นใส่แว่น ก่อนนี้เคยเดินลงไปนู่นไปคุยอยู่นู่นหลวงตาก็เออดีใจแล้วคอมเมนต์ว่าเออดีแล้วดีแล้วหลวงตาคอมเมนต์ออกไปตอนนี้มาเห็นโอ้แต่ก็ดีง่ายๆดีมันโดยเฉพาะที่ว่ามันอยู่แบบนี้เนี่ยมันความกันดารเนี่ย
ใช่ ครับ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ข้าวเที่ยงบ่
แม่น
โดยกินแล้วกินได้ละกินข้าวก็บ่ค่อยอยากแซ่บปานใดดอกมื้อนี้
อืม
กินข้าวก็บ่ค่อยแซ่บเป็นหยังน้องเป็นหยังจังว่าไปกวดอยู่มุกดาหารอีกนะ
ก็ตามัวลงนี่แหละ
อ๋อก็เลยไปบัดนี้
แม่น
ไปแล้วเพิ่นว่าแนวใดแพทย์หมอ
แพทย์หมอเพิ่นว่าควบตาน้องบวมเพิ่นว่า
เอ้า ควบตาน้องบวม ควบหรือขอบ
ควบคือเพิ่นว่า
มันคือบวม
ขอบขอบไม่ใช่
ควบบ่ขอบมันก็เว้าบ่อยากเป็น
มันคือบวมมันถึกหยังบ่ถึกกระแทกหยังบ่
อันนี้เนี่ยเพิ่นว่าเรื่องสาเหตุที่ว่ามันจังบวมอันนี้ก็ยังบ่ฮู้สาเหตุหรือว่าสาเหตุที่มันมัวลง อันนี้ก็ยังบ่ฮู้
อ๋อ
ยังบ่ฮู้สาเหตุเพิ่นว่า
ยังบ่ฮู้ใช่เฮ็ดแนวใดสิฮู้ซะบาดนี้
ต้องตรวจเลือดเอ็กซเรย์เส้นประสาท
อ๋อ
เอ็กซเรย์สมองแล้วเอ็กซเรย์เบ้าตาเบิ่ง
จังสิฮู้
แม่น
สาเหตุของมัน
แม่น
ที่เฮ็ดให้ตามัวลงอีก
โดย
แต่ต้องใช้เงินบาดนี้นะ
และน้องละถามว่า มีโอกาสสิอันกลับมามองเห็นได้อีกบ่เพิ่นว่าตอนนี้ยังบอกบ่ได้เพิ่นว่าต้องได้ตรวจเบิ่งซะก่อนจังสิฮู้
อ๋อ
เพิ่นว่าจังซี่
หมอไอ้โรงพยาบาลอินเตอร์ ใช่ไหมหมอเรา
หมอโรงพยาบาลหยัง
โรงหมอหลวง โรงหมอหลวง
โรงหมอหลวง
หลวงฝั่งนี้หรือฝั่งโน้น
ฝั่งนู้น
ฝั่งโน้นมุกดาหาร
อันนั้นเขาเรียกว่าโรง
โรงพยาบาล
ไม่ใช่คลินิกใช่ไหม
ไม่ใช่
โรงพยาบาลหมกอินเตอร์นั่นล่ะว่าเนาะ
นั่นแหละโรงพยาบาลอินเตอร์โรงพยาบาลใหญ่นะ
ครับ
ถ้าลักษณะแบบนี้นะเราหลวงตาว่า
ครับ
ไปหาหมอจักษุโดยตรงก่อน จักษุคือตานะลูก
หมอดวงตา
น้องก็ว่าสิไป สิลงไปเบิ่งกวดเบิ่งอยู่สวรรค์ซั้นก่อนว่าอยู่ คันว่าเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่ารักษาได้หรือเพิ่นรักษา ให้มาเห็นคือเก่าได้นี่ก็ว่าสิให้เพิ่นเฮ็ดให้เลยแบบนี้ น้องคิดว่าจั่งซี้
อ๋อ สิไปในสวรรค์นี่ก่อน
โดย
ถ้าให้หลวงตาพูดนะที่หลวงตาเคยเห็นมา อยู่ฝั่งไทยนี่นะว่า ไม่ใช่ดูถูกหมอฝั่งลาวนะนี่ว่า มันแพ้ฝั่งไทยเพราะว่า อุปกรณ์เครื่องมือเขานะเยอะเบาลาว
ครับ
แล้วก็เขาสมควรทำแบบนี้ เขาจะตรวจให้ละเอียดซะก่อนเขาถึงจะ รักษาให้เรา หนูเคยดูคลิปน้องโมไหม น่ะ
ไม่รู้เลย
เขาไม่รู้อะไร
อ๋อ
ไม่เคยดูมองอะไรไม่ขนาดมีโทรศัพท์เขายัง เล่นอะไรไม่ได้มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
สมมติว่ามีคนติดต่อมาสมมติว่า พ่อใหญ่ออกไปข้างนอกติดต่อมา ก็ รับได้แต่ว่าไม่รู้ใครโทรมายังได้ยินเสียง
รับได้ ได้ยินเสียงแต่ก็
ถึงจะรู้ว่าคนนั้นคนนั้น แล้ว ที่อยู่แบบนี้นะ หนูลองเปิดออกให้หลวงตาดูดิ ดูข้างในเปิดประตูออกมาตานี่อยากให้หนูออกมานี่ออกมารับแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นี่ให้พ่อใหญ่หาผ้าอะไรมากั้นไว้
ก็บอกว่าแดดมันลมมันร้อนแดดมันร้อน เมื่อกี้ผมบอกให้เปิดประตูนี้ออกมาให้ลมมันถังเข้าไป
ให้ลมมันพัดเข้าไป
บอกว่า ลมร้อนครับบอก
ไม่ได้ลูกไม่ได้
ผมขึ้นมาเมื่อกี้เขานั่งพรมน้ำอยู่พรมน้ำเย็น
โอ้
ร้อน น้ำในกระติก
แล้วถอดเสื้อแขนยาวออกไม่ได้มีเสื้อข้างนอกถอดไม่ได้ มันหนาวหรือยังไงลูก
ร้อน
ไม่สมมุติเราถอดออกนะ
ถอดออก
ใส่แต่เสื้อแขนสั้นนะก็ได้ แต่
มันแหบ แห้มคืออยู่กับอยู่ในอยู่แสงแดดเลย
มันแห้ง มันร้อนเขาบอก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ถ้าถอดแขนยาวอะไรมันร้อนมันแห้ม
แต่ถ้าพอ
ภาษาไทยเรียกอะไรมันแห้ม
ใส่เข้าไปแล้วมันจะธรรมดา
ใช่
เคยมีเหงื่อออกไหม
เคย
ดู เอามาอย่างนี้มานี่มาให้หลวงตาดู
อ๋อมีเหื่ออยู่เนาะ อ๋อ มือน้องก็มีเหงื่อนี่
แต่ว่ามัน เราไม่ใช่ว่า เราเป็นคนป่วยพูดง่ายป่วยตลอด มันเป็นอย่างนั้นเราจะไปตามใจ เราไปตามใจตัวเราเองก็ไม่ได้ลูกไม่ได้ ก็ดูนี่เราไม่รู้ โอ้ย ลมไม่มีเข้า
ไม่มี
ลมไม่มีออกทางนู้นโล่งไหม
ไม่โล่ง
โอ้ ก่อนนี้ที่ไม่มีนะเห็นผ้ามากั้นตรงไหนบ่ล่ะ
ประตู
ตรงประตูนี่นะครับ
อันนี้เพิ่งใส่เมื่อวานใช่ไหม
ห้องน้ำไปใส่เมื่อวาน
ข้างหลังเลยข้างไหนนี่ก็
ข้างข้างนั้น
เราไป
เนี่ยหลวงตาเคยพูดกับผม ขออนุญาตหลวงตาเนี่ยต้นมะละกอนะใช่ไหมหลวงตาใช่ไหมที่พูดกับผมนะ
นี่ ทำไมไม่ตัดออกเท่าไหร่
มี หลวงตาหรือว่า FC คอมเมนต์มาเนี่ยแหละ ว่าเขาไม่ให้ทำอย่างนี้
ก็เอาใครให้ทำ ไม่ต้องไปเสียดายมัน
เนี่ยต้นมะละกอน่ะ
แม้แต่อยู่ใน
บ่ดี บ่ดี
แม้แต่อยู่ พ่อใหญ่ฟังอยู่ไหมพ่อใหญ่เอ๊ะ ให้เขามานั่งฟัง แม้แต่อยู่ใน วัดพูดง่ายๆโดยเฉพาะวัดหลวงตา
ครับ
ห้ามปลูกอยู่ข้างๆศาลา
อ๋อแต่ปลูกในวัดได้แต่จะมีที่ของเขาให้ปลูกใช่ไหมครับอ๋อ
ได้ จะไม่ให้แบบนี้ไงถ้ามาปลูกอย่างนี้ก็ไม่ได้
ครับ
มัน ก็แบบที่หลวงตาถือไอ้ที่ว่าเห็นไหมไอ้ ไปกินข้าวเมื่อกี้
ครับครับครับ
นั่น มันจะไปเรื่อยเรื่อยไอ้เราเป็นคนไปกินมันก็ เข้าเราเขามามองเราแล้วเนี่ย
ผิดเหมือนกันใช่ไหม
เราเป็นคนต่ำเกินไป
อ๋อ
เอาอะไรให้ กินเขาก็กินเอาอะไรให้ อะไรภาษาอีสานเอาอะไรให้สแต็กเขาก็สแต็กเราเนี่ย
<laughs> ครับผม
ความหมายมันความหมายมัน
ครับครับ แต่เอาจริงๆนะหลวงตา บางคนเขาถือเขาไม่กินนะ ก็บอกว่าเอาไปเปลี่ยนให้ผมใหม่ อย่างนี้ไม่เอา ไม่เอา
หลวงตารู้แต่ว่าหลวงตาเอาไป
ใช่ ถ้าอยู่ฝั่งไทยนี่ผมว่าเขาไม่กินนะเขาไม่เอา
ไม่เอา ถ้าว่าเอาไปในวัด เพราะว่าหลวงตาอยู่ที่นั่นนะหลวงตาบอกอันนี้เอามาทำไม
ครับ
เอาออกไปเลย
ใช่ที่จริงเขาก็น่าจะโละทิ้งเนาะไม่ต้องเอามาใช้ จะไปเสียดายทำไมของแค่นั้นน่ะ ของ
ถ้าเอาหลวงตาพูดนะถ้าเขาเอา คัดออกนะ เข้าใจคำว่ามันร้าวมันเดาะไหม
ครับครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็โอ้ ผ่านการมีผัวมาแล้ว
ครับ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ผัวไม่ได้ทำอะไรให้ แต่ก็ในนามของมันนะว่ามีผัวมาแล้วแบบนี้นะบอกเรา
ครับครับ
มันเสีย ถ้าเขาไม่คัดออกแล้วเขาอาจจะรุ่งกว่านี้ก็เป็นได้นะบอกเรานะ
ครับ
ใช่แล้วพูดก็พูดแต่แค่นี้แหละพูดให้เขาได้ยินแล้วก็ด่าแม่เอา มัน
ตั้งแต่ ตามองไม่เห็นยังไม่ได้ไปเลย
ถ้าว่าให้ดีไป การที่ว่าไปทำบุญนี่ไม่ใช่เราจะพกเงินแสนเงินหมื่นเงินล้านไปไม่ใช่หรอกขออย่างเดียวว่าเราไปอย่างน้อยๆเราได้กราบพระ
หนูอยากไปแต่ก็ไม่
ให้พ่อใหญ่พาไปเดี๋ยวหลวงตาพูดกับพ่อใหญ่เพราะว่า นั่งได้อยู่ นั่งรถแล้วใส่แว่นไปผ้าโพกหัวแล้วก็ แค่ไปทำบุญเพราะว่า ในบ้านเรานี่จะไม่เบาเรา
ครับ
หนูนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
นั่งรถมอไซค์ไม่ได้หลวงตา
มันเป็นไงมันขย้อน
มันโยกเยก
มัน เป็นวิน
เวียนหัวหน้ามืด กลัวตกรถ
นี่ ตัวที่ว่าหน้ามืดเวียนนี่มัน เพราะเรา ไม่ได้ไปที่ไหน ดีนะหนูตีนไม่บวมมือไม่บวม อันนี้หนูมีโรคอย่างอื่นมันเอาไปแล้วพวกนี้นะ เพราะว่า ไม่ได้เดิน แล้วก็ ไม่ได้เจอแสงสว่างอะไรเลย อย่างน้อยๆมองไปนี่หนูจะมองไม่เห็นนะเข้าไปข้างในใช่ไหมมืดหมด ตอนนี้พอมาออกแสงสว่างนี่มันจะเวียนเลย เอาหลวงตานี่หลวงตาอายุมากป่านนี้แล้วก็ ลองเข้าไปอยู่ในมุมมืดแล้ว ไม่เอามากเอาสัก3 วัน ไม่ต้องไปไหนอย่างเก่งก็ไปเข้าห้องน้ำ เผลอๆเบาก็เบาอยู่ข้างบนนี้ ออกมาที่นี่ได้3 วันออกมานี่ โอ้ยไม่รู้แหละ จะหมุนอย่างกับไปกังหันน่ะ เนี่ยเราต้องรักษาตัวเราเองลูก มันไม่ใช่พ่อก็
ເອົ້າ ຄືດັບລະບາດນີ້ ບໍ່ວ່າເບິດໄຟ.
ມັນກໍດັບແບບນີ້ແຫຼະ.
นู่น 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 แสง แสง
ໂອ້
แสงมันชาลง
ແສງແດດມັນແບບມີເມກມາບັງແລ້ວກໍດັບຕິ ພັດລົມນີ້ກໍດີ. ໂອ້ ພໍປິດກ່ອນຊະ.
มัน หนูต้องทำใจอะลูก เราอย่าไปน้อยใจ ทุกคนตายทุกคน มีแต่หลวงตาไม่ตาย กับหลวงพี่นะไม่ตาย มรณภาพ
<laughs>
เข้าใจความหมายไหม เข้าใจไหมลูก
ท่านไม่ตาย ท่านมรณภาพ
มรณภาพก็คือตาย
ເຂົ້າໃຈວ່າເພິ່ນນະບໍ່ຕາຍເພິ່ນນະ.
เออ <laughs> ที่ว่าหลวงตาไม่ตาย จ้างกูก็ไม่ตาย คุยกับลูกกับหลานนั่นนะ เด็กตัวเล็กๆ มันไม่รู้ โอ้ ถ้าหลวงตาอยู่ได้ปูนนั้นแล้วหลวงตาจะไม่ได้เล่นขี้ตัวเองเลย กูไม่ถึงขั้นนั้น สักกะเดี๋ยวกูก็มรณภาพแล้ววะ อะไรมรณภาพเขาว่า เด็กมันไม่รู้ อันนี้นะ เด็กที่ว่า ก็เลยสรุปแล้วว่าเรารักษาตัวเองเรา อย่าไปคิดว่า โอ้ กูมีโรคแบบนี้ เอา คิดอย่างเดียวว่า โอ้ ตายแล้วกู ไม่หายหรอก <coughs> เราต้องหาย หลวงตาก็มีโรคประจำตัวแล้วนี่ หลวงตาเข้าโรงพยาบาล แต่หลวงตาไม่กลัวความตายหรอกว่า อ้าว นิมนต์ไปมาเอาเลย อย่าให้ทรมานมาก จะมองไม่เห็น แต่นี้หลวงตาจะบอกว่า ให้หนูทำที่จำได้บ้างนะ กับหลวงตาพูดเนี่ย ไม่จำมาก ให้จำน้อย เลือกเอา ทำไหนมันไม่ดีหนูอย่าเอา และก็ทำไหน คำไหนมันดีที่หลวงตาบอกไว้นะ ลองทำดูลูก 1 อาทิตย์หนูจะเห็นผลเลย ถึงแม้โรคมันไม่หาย แต่มันจะทุเลาเบาบางลงไป อายุของเรากับ โอ้ย <coughs> หลานเล็กๆ หลวงตาก็ยังอายุมากกว่านี้แบบนี้นะ ยังมีอนาคต เผลอๆ นี่ ถ้าหายนะ อยากจะเรียนต่อ ให้บ่าวลาวเป็นผู้สื่อกลางให้ เป็นสายบุญให้นะ ได้เรียนแน่นอนลูก หลวงตาจะไปเล่าให้ญาติโยมหรือว่าพระสงฆ์องค์เจ้าฟัง คนไทยนะ หลวงตาไม่ได้ยอหลวงตาหรอก เขาใจบุญใจดีนะ คนไทยเนี่ยนะ <coughs> ถึงแม้เขาไม่มีอะไรมาช่วย เขาก็จะ โอ้ย สาธุ เขาคอมเมนต์มา ขอให้หนูหายเร็วๆ ให้น้องหายไวๆ อย่าให้น้องเป็นอะไรเลย ถ้าหนูอ่านเห็นนั่นนะ
หนูจะมีกำลังใจเนาะ
โอ้โธ่
ครับผม จะได้มีกำลังใจ
แล้วก็หนูอย่าไปคิดว่ามีคนมาซ้ำเติมหนู ไม่มี ไม่มี หลวงตาดูแล้ว แม้แต่ ก็พูดเลยแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้า หลวงตาเป็นผู้ที่เมตตานะหลวงตานะ หลวงตามาเห็น ที่ว่าสภาพน้องอยู่โอ้ ถ้าพูดถึงหลวงตาแทบเข่าทรุด แต่ยังไงอันนี้นะธรรมชาติ อีกอย่างก็เรียกว่าไอ้ มันเป็นเวรกรรมของหนูตั้งแต่ชาติแต่ปางก่อนมาใครมองไม่เห็น ถึงระหว่างที่ว่า เราต้องใช้กรรมนี้ไป อีกไม่นานพอได้ฟังธรรมะหลวงตาพูดแล้วว่าหนูเก็บไปคิด จำได้นะที่หลวงตาพูดเก็บไปคิดด้วยแต่ทำแบบนั้นที่หลวงตาพูดแต่ทำแบบนี้ที่หลวงตาพูด หนูอาจจะสบายขึ้นสบายขึ้น ไม่ถึงเดือนหนู เดี๋ยวให้บ่าวลาวมา ดูให้อีกทีแบบนี้นะลูก ที่หลวงตาอยากห้ามเดี๋ยวนี้ยังไงยังไงก็ นี่ปิดประตูไว้ ออกมานั่งอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แหละ ไอ้นี่มันจะเลื่อมตาเนาะ
ครับ
เอาให้พ่อใหญ่ เท่านี้ไหม
น้อยกว่าดิ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่หลวงตาเพิ่นมาหาน้องสุดใจแล้วก็เพิ่นก็หนักอกหนักใจนำน้องคือกันนั่นแหละเนาะที่มาเจอสภาพแบบนี้นั่นแหละบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือได้แต่บอกแต่สอนน้องและให้กำลังใจน้องเนาะและเพิ่นก็มีแบบ เขาเรียกว่า ศรัทธาเนาะหลวงตาเนาะน้ำจิตน้ำใจหรือว่าเพิ่นศรัทธาหรือว่าเพิ่นเมตตาหั่นล่ะ
น้อย
เมตตา ทาง น้อง สุดใจเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิมอบเงินให้นี่แหละ เป็นความเอ็นดูเมตตาสงสารจากหลวงตาเพิ่น อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะจำนวนเงิน โดยที่ให้ผ่านเฮาเนาะอ่ะน้องสุดใจ 3,000 บาทพี่น้องเอ้ย เนาะเก็บไว้ อีกโฮมไว้หั่นล่ะจะน้อยเพราะว่าไปหาแพทย์หาหมออีก นี่ก็ยังว่าสิไป สวรรค์อยู่บ่
แม่น
ยังว่าสิไปหาหมออยู่สวรรค์อีกเด้อ เพิ่นก็สิ
ถ้าว่าหลวงตาพูดเนี่ยไม่เก็บเงินไว้ไปสวรรค์นี่ก็อย่างน้อยๆต้องเสียอย่างน้อยๆนะต้องมีหลักห้า
ครับครับ
5,000นะ
ใช่ใช่
หลวงตาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวนี้มันพออยู่ <coughs> พออยู่อยู่
ครับ
คอยให้ เดี๋ยวให้เบาลาวประสานว่าให้เบาเตียงเข้ามาดู เข้า
ยังบ่ทันเคยเข้ามาจักเทื่อหรอวะ แบตก็สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้จบคลิปเนาะตอนนี้หลวงตาเพิ่นกำลัง ก็สิให้น้องเพิ่นขอบคุญขอบคุณหลวงตาเพิ่นนั่นแหละเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละ